เออ นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ เออ เอฟ ซี ทุกคน โอ้ย มาดามจะเอาไอ้นี่ออกจากหัวก่อน หูก่อน เออ คิดฮอดทุกวันอายอยู่ทั้งนั้นคือกันบ่นอ พอก่อน อ่า วันนี้จะพอแล้ว เพราะว่ามาดามเจ็บหูแล้ว เจ็บหูแล้ว จะหยุด อืม อาตีสี่ยี่สิบแล้วพี่น้อง อ่า มาดามก็จะหยุดทำคลิปแล้วนะ ขอให้ เอฟ ซี สู้แล้วก็สู้ อืม วันนี้มาดามไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าข้อความเข้าเครื่องนี้ เครื่องนี้ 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 มาดามเหลือบตาอ่านด้วย ลืมหน้าลืมหลังด้วยนะ เออ อย่าถือสามาดามด้วย อ่านเฉยๆแหละ แต่ไม่ตอบหรอก เผื่อ อ่า ส่วนมาก เอฟ ซี ขอเพลงมา ขอเพลงมาดามมาเยอะ แต่มาดามไม่อยากจะเปิดตอนนี้หรอก รอให้มาดามได้เป็นผู้จัดการก่อน มาดามถึงจะเปิดเพลงตามใจ เอฟ ซี นะ อืม รอก่อนนะจ๊ะ เออ รอ ฉันรอ ฉันรอ รอแล้วรออีกเด้อพี่น้องเอ้ย แต่บ่ลอย การเป็นเอ การเป็นผู้จัดการในมาดามอีบ่ลอย บอกไว้ก่อน ฟ้าวอะ มาดามฟ้าว จุลวดจุลวดดิ เออ แล้วลีเจนซี่เอ้ย ตกปลาหลายๆเด้อ เอาไว้ไปฉลองกัน <laughs> ตำแหน่งผู้จัดการ หาเขากินเด้อ ลาบปลา ต้มปลาพู้นเด้อ อาหารการกินนี่มาดามมีให้ เอฟ ซี ออกเองอี อืม ออกเอง มาดามมีออกตะเคียงดื่ม <laughs> ไปหาเอง หมายความว่า เห็นบ่ลีเจนซี่นะ มันจังเด้อ เออ โอ้ย ผู้สาวของผู้บ่าวนั่นมันเด้อ นะไปหาตกปูตกปลานะ รุ่น รุ่นของลีเจนซี่นี่ เฮินบ่ซื้อเขากินเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พุ่นเด้อ ซิกเบ็ดพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย อ่า สู่ป่าแล้ววิ อืม แต่รุ่นมาดามนี่ก็อยากไปซิกเบ็ดคือเขาเด้ ทำบ่ลงน้อง ทำบาปบ่ลงนั่นแท้ บ่ต้องคิดเด้อพี่น้อง บาปบ่ต้องคิด เป็นอาหารการกิน เออ เพราะฉะนั้นแล้ว มันอยู่ที่ใจ เฮาทำ เฮาอยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ ไม่หยังก็แล้วแต่ ถ้าเฮาคิดบาปนั้นบ่ต้องทำมาหากิน อืม เฮาอะคิดว่าเป็นอาหารการกิน เฮ็ดให้ความอยู่รอด คิดเบิ่งเด้อ พระองค์หลายๆอย่างนะ ตำเจียวกับเกียไปหากินนะ อืม รับรองเป็นขาดสารอาหาร เห็นบ่อุดมสมบูรณ์นะ ได้กินทุกวันนี้นะ ก็เพราะว่าหาแนวกินซี้นกินหญ้ากินปลากินสุเสียสุเสงหาแนว อืม บ่เห็นบ่ได้ยินหมอบอกให้กินอาหารครบห้าหมู่นะ <laughs> บ่เห็นอีว่าห้ามกินครบห้าหมู่นะ บาปพุ่นน่ะ บ่มีเด้ อืม บ่เห็นเนื้อ คิงคองของคิงนะ <laughs> อยากกินหยังนะสั่งได้กินเบิดเด้อพี่น้องเด้อสั่งกุ้งสดนั้นหลายอย่างเด้อออกจากประเทศนอร์เวย์ฮีเด้อเห็นบ่เขาสั่งกินนะเขายังบ่ย้านบาปเลยอืมเห็นบ่อยากกินหยังหากินยามที่มีชีวิตอยู่ถ้าบ่มีชีวิตแล้วเคาะเด้อมากินเด้อเคาะโลงเด้อ <coughs> อันนี้เว้าเรื่องจริงนี่ก็คือเก่าแต่หากเขาไปวางไว้ <coughs> หน้าบ้านก็คือเก่าจักได้กินบ่ได้กินหูแม่อืมเพราะฉะนั้นยามเป็นคนนะฟ้าวกินโอ้ยผู้สาวดีจังซี่นี่มันจังเด้ออืมเอาผู้สาวอันอันนั้นก็มันคือกันเออมันไปจับกบจับเขียดนะคือกันเออเอาได้กินอึ่งมักดงมักแดงมาฮอดแล้วเด้อยังบ่ทันได้ซิมให้เออขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะเนี่ย <coughs> เจียงมาดามบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปานใดเด้ออ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ส่งอาหารการกินมาให้มาดามเด้อขอบคุณเบิดทุกคนเออมาดามกำลังมือเอามาดามต้มอึ่งซัวอึ่งแล้วปั่นซัวกระหกเด้อพี่น้องเอ้ยใส่กะเพราแห้งลงไปอืมห้ามบ่แซ่บบ่กล้าปานแซ่บอ่าซัวกระหกมาดามเอาไปแช่น้ำเย็นก่อนพอแช่น้ำเย็นแล้วก็ไปต้มน้ำต้มน้ำแล้วก็เอามาล้างล้างแล้วมันก็ดึงดึงอันขี้ข้นมันออกเออแล้วก็ดึงอันกระดูกอันหัวมันเนี่ยออกเลยกระดูกหัวกระดูกข้างนะดึงออกเลยมันอีดึงออกง่ายแล้วเราก็แกงแค้นกับข่ากับไข่มันซะเนี่ยเออมีไข่แมลงเม่าพร้อมเด้อพี่น้องเด้อมีไข่แมลงเม่าสี่ตัวอ่าฮีเลียนั้นก็มีไข่จริงก็มีเปิดออกมานี่เห็นแต่ปีกนะพี่น้องวิวหวานๆหวานๆเด้อเออก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเออ เอฟ ซี ก็ได้กินก็คุ้มเฮิงอยู่เด้อบ่ได้กินนี่เก็บเก็บสิบปีแล้วพี่บ่ได้กินอึ่งไงจะหาได้กิน <laughs> อันหน้าตาแบบนี้นะเอ้ยมักกินของป่าเด้อพี่น้องหาของตลาดนะให้บ่ปานใดอืมของป่านะให้มักกินของป่านี่แข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อบ่เห็นติสังเกตเด้อผู้ใดกินอาหารการกินธรรมชาตินะแข็งแรงผู้ใดเอิ้นนู่นนี่นี่นั่นนะเห็นบ่ความแข็งแรงบ่คือกันนี่คนในกรุงกับคนบ้านนอกนะอย่าอย่าไปอย่าไปว่าคนบ้านนอกเด้อโอ้ยคนบ้านนอกกระจอกนี่อย่าว่าเด้อเออคนบ้านนอกนี่ขยันขันแข็งแข็งแรงกว่าคนในกรุงเด้อเออเพราะฉะนั้นแล้วบ้านเฮานี่เขาอีว่าบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยอย่าไปฮือซาเขาเด้อเขานี่คือว่าแข็งแรงคนบ้านนอกนั่นแหละแข็งแรงร่างกาย <laughs> โอ้ยเศร้าซ้ำนี้แล้วพี่น้องนอนหลับฝันดีคุณน่ะเข้าจนตื่นแล้วเด้อมาดามในก็อีนอนหลับฝันดีได้จากเล็กจากน้อยโอ้ยฮ้อนถอดเสียแล้วเด้อพี่น้องเด้อเออนอนหลับฝันดีโอ้ดะมื้อนี้สาวเสียหน้าสีขาวเด้อจริงๆแล้วสาวเสียหน้าสีขาวไว้อยู่อ่ะก็แล้วแต่มาดามเป็นคนบ่สนใจปานใดกระโดกกระเดียแล้วอืม <laughs> อ่ะฮะว่าซั่นเอ้ย เฮ็ดให้เขาบ่ซึ้ง ตามทุกสถานการณ์นะตามซั่นบ่ร้อน สีแดงใจวาย อ่ารับตำแหน่งสีแดงใจวายเด้อ มาดามมักเสียสีแดงอืมมาดามมักฮักสินอืมเว้าง่ายๆเนี่ย มาดามมักฮักสินมักยิ่งลักษณ์ เออมาดามก็มักตัวเองมัก เอฟ ซี มักไปเบิดโคโลโคโล <laughs> โอ้ยโอเคแล้ว ฮ้อนเลยไปฮอดหาฮอดเธอแล้ว ชีวิตของมาดามมีให้ เอฟ ซี พามาดามไป ไปซะเหรอหือ <laughs> ไปไปฉลองไตโกกม่วงเด้อผู้ใดนั้นถามมาดามว่า วันไหนมาดามจะกลับไทยผู้นั้นถามตลอดเด้อเออ มาดามตอนนี้แฮมาดาม หัวบ่ค่อยสำบายแล้วก็มาดามกำลังอีในช่วง holiday มาดามกำลังรอรับมรดกก่อนเด้ออืม ถ้ามาดามไปยามนี้มาดามห่วงหน้าพะวงหลังนะเออ ให้มาดามทำ ธุระธุลังไปได้ดีก่อนเออ รอบึดนึงบ่เฮิงบ่เฮิงบ่โดน เออบ่เฮิงแล้วก็บ่โดนใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เจอกันอยู่แล้วนะ มาดามไปเมื่อใดก็ได้เจอเมื่อนั้นแหละถ้ามาดามบ่ได้ไปก็รอก่อน เออ คันบ่ไปแล้วก็บ่นว่ามาดามจมเนี่ย คันไปแล้วก็ขี้เดียดมาดาม มาดามอีเว้าหลายได้เด้อเออเว้าหลายได้เด้อ เออเขาถามว่าไมเคิลอีออกยามใดไมเคิลยังบ่ออกยามนี้เด้อน้องเอ้ย อ่าไมเคิลขี้คร้านแต่งตัวอ่าผู้บ่าวห้ามผู้บ่าว เมื่อใดผู้บ่าวอีออกอ่าผู้บ่าวก็คร้านแต่งตัวอืม คร้านแต่งตัว รอ รอให้มันมีเวลาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่าซ้ำนี่นะอ่าซ้ำนี่นะจ้ะนอนหลับฝันดีแล้วมาดามอี ส่งงงส่งงานแล้วแล้วก็ เช็คงงเช็คงานแล้วแล้วก็ ให้ เอฟ ซี ทุกคนนั้น <laughs> สู้ สู้ๆนะจ๊ะ <laughs> อุ้ย เอ่อ ผู้ลางคนเด้ออยาก อยากได้อยากได้ผู้จัดการคนใหม่ผู้ลางคนก็แล้วแต่เออผู้ลางคนนี่ อ่าก็แล้วแต่ผู้ลางคนเด้อ ตามใจ เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องการแบบใดก็ตามใจ มาดามเป็นคนมักสนุกอี มักหยอกเด้อคือซามาดามบ่ร้อนนี่ อ่าเซาส่ำนี้ก่อนนะแต่ว่ามาดามจะ อาจจะประชุมวันที่ วันที่มื้อนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อาจจะวันที่สามสิบเอ็ดมาดามจะประชุมอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เอฟ ซี อืม เอฟ ซี อืม โอเคแล้ว ฝันดี <laughs>